พริกปลูกใหม่ เจอแดดเข้าไป ก็จะ เฉาๆไปหน่อยครับ ก็นำมาปลูกได้ 4-5 วัน แต่แดดแรงมากครับ 36 องศา จะแรงจนกลางวันพริกยอดเหี่ยว แต่พอเย็นเข้าก็ตั้งตัวได้ ตอนนี้ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ ดินก็ยังนิ่มอยู่วันนี้ก็จะหยุดรด นี่ครับ ใบเขาจะสลด แต่พอช่วงกลางคืนก็จะฟื้น ถ้าจะให้ดีเราต้องเด็ดใบ ทิ้งบ้างครับ ให้เขา แตกใบใหม่ เหมือนกันหมดครับพริกปลูกใหม่ๆ ถ้าแดดแรงๆช่วงหน้าแล้งจะ ดูแล มากเป็นพิเศษ บางต้นก็จะโทรม ถ้าเราลดน้ำน้อย ต้องลดให้โซกครับ ช่วงเช้าอย่างเดียวก็พอ สำหรับดินเหนียวนะครับถ้าดิน ร่วนปนทรายก็ต้องลดเช้าเย็นถ้าปลูกระยะ10 วันแรก ผมก็ปลูก3 ต้น ต่อ1หลุมครับ กันเขาตาย ต้นไหนตายเหลือต้นหนึ่งก็ยังดี นี่ครับ 2-3 ต้น เจอแดดเหมือนกันหมดครับ ต้นจะ เหี่ยว ยังไม่ฟื้นตัวดี ให้ผ่านสัก10 วันขึ้นไปครับ ก็จะ ดีแต่ถ้าหน้าฝน จะงาม3 วันก็เขียวหมดแล้วครับ ตั้งตัวได้ พริกดูแลยากครับ ถ้าปลูกแล้วเราไม่ดูแล เพียบ มากิน น้ำเลี้ยงก็จะทิ้งเชื้อโรคไว้ ทำให้ เกิดเป็นโรคเชื้อรา ต่างๆหรือ โรคเพี้ยไฟลายแดง ซึ่งมียอด ใบที่หงิก ดอกผลก็จะไม่มี ไม่เหมือนพืชชนิดอื่นๆ เช่นกะเพรา ก็จะเติบโตดีครับ กะเพราปลูกง่ายหน้าแล้งก็ทนไม่ต้องรดน้ำ 2-3 วันอยู่ได้ครับ ถ้าหน้าฝนไม่ต้องรดเลยครับถึงแม้ฝนไม่ตกสัก 3-4 วันก็อยู่ได้ ครับ อีกสัก ระยะหนึ่งก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่ครับว่าพริกแปลงนี้จะ แตกกิ่งสาขา ดีกว่าเดิมแค่ไหน ก็ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม